โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง
อ่าฮัลโหลสวัสดีครับ
Open Chat นะ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ วันนี้ก็จะมากด เอ่อพรนะฮะ พรอันนี้นะฮะ มันเหลือสี่ คือไงวะ กดได้สี่ครั้งเหรอ ไม่ คือผมจะกดแค่ที่เป็นสีแดงเนาะ ก็ไม่รู้ว่ายังไง ผมต้องการจอกแสงสามตัวเนาะ ส่วนลิงกับ ดี เค เอ้ย ลิงแสงกับคิเมล่าแสงเนี่ย ผมต้องการหลายตัวอยู่ สี่ตัวเหมือนกันปะ เอ๊ะ ไม่ใช่ดิโอ้ยงง เดี๋ยวนะ เนี่ยผมขาดหนึ่ง สอง สาม สามตัวเนาะ เออ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเหรอ นี่ต้องการสามตัว เอาเป็นว่าสาม เดี๋ยวกด เดี๋ยวกดพรให้ครบสามก่อนแล้วค่อยว่ากัน โดยที่ผมก็มีสกอร์ห้าดาวสิบใบเนาะ คงกดท้ายสุด แล้วก็เป็นสกอร์สี่ถึงห้าดาวชุดหนึ่ง แล้วก็เป็นสกอร์สามถึงห้าดาวอีกชุดหนึ่งนะจ๊ะ โอเค แล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่พอยังไงจะมีเพชร แล้วเดี๋ยวค่อยดูกัน ว่าจะยังไง ตอนแรกอะผมชอบที่จะเก็บสกอร์ห้าดาวไปกดลุ้นแสงมืดอะ แต่ว่า หลังๆมาเริ่ม รู้สึกแบบแสงมืดมัน <sighs> ออกยากออกเย็นนะ โอเค มาเริ่มกัน สี่ถึงห้าดาวนะฮะ โอ้โห ไข่นิดเดียวได้สองใบ โอเค ไม่เป็นไร ไปเลย ไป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 ออกเลยปะ มา สี่ถึงห้าดาวมันลุ้นได้ทุกใบแหละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยมา มาเร็วจัด พอนะครับ จอกแสงตัวแรก ไป มาเร็ว วันนี้ดวงดี วันนี้ดวงดี ต้องรีบกด มีอะไรให้รีบกด ไอ้เดี๋ยวดูว่าดีจริงป่ะ ผมกด skip เลย ผมก็อยากรู้ว่ามัน เอ่อ ใช้พรได้กี่รอบเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่ามันออกแล้วมันไม่ออกวะ เดี๋ยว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  อ๋อ ตัวพรผมนะ ผมลืม ตัวพรผมมันจะมี เอาเมื่อกี้พูดพูดไปแล้วนี่หว่าเบล บู ไปเลย เอาไปนี่ก่อน ไป มา มาว่ะ มารัวๆอยู่ขาดขาดลิงนะ ขาดลิง ขาดลิง ลิงลิงลิงนะจ๊ะ ลิงจะมาไหมจ๊ะ ยังยังยังอ๋อต้องออกต้องออกไปหน้าแรกก่อนให้ buff ใหม่ให้ buff ใหม่ buff buff แล้วไป มา มาไหม ไม่มาไม่มา มาละ วิธีเผลอ เฮ้ย เดี๋ยว มึงออกตัวเดิมสองครั้งไม่ได้นะ มา เอายัง มานะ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 ไม่มาอีก มามามา มาไหมจ๊ะ เฮ้ยสิบเปอร์เซ็นต์มันมาได้แล้วมาได้แล้วมาได้แล้ว วันนี้ดวงดีวันนี้ดวงดีวันนี้ดวงดีท่องไว้วันนี้ดวงดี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  บ้าเอ้ย เอากดกดสกอร์ส้มไปกดสกอร์ส้มไป ตึ๊ดดึง ตึ๊ดดึง เฮ้ยมาสักทีดิวะ มาสักทีดิวะแถมสองตัวเลยไหม เออมา มา ลิงแสงนะฮะโอเค โอเคแล้วก็กด reset blessing อ่าฮะ เอ่อ จอก ต้องการจอกอีกต้องการลิงต้องการคี ต้องการอันนี้โอ๊ตได้อีกสี่ครั้งโอ้โหเยอะจัด ถ้ามาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย ผมต้องการจอกสามตัวใช่ไหม เมื่อกี้ได้ไปแล้วหนึ่ง อันนี้อัพเลยขาดอีกสองให้เห็นเห็นไปเลยว่าขาดอีกสอง มา ถ้าสี่กระดานเลยนี่ตายฮะไม่รู้ว่าจะกดได้หรือเปล่า อาจจะกดแค่สามกระดานเพราะว่าต้องการจอกแสง จะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ถึงห้าดาวมึงไม่ออกให้กูเลยเหรอ ฮะฮะฮะ มามาหน่อยดิ อืม <sighs> โอ้ไม่ยัง ออกออกออกบับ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  บับแล้วบับแล้วสกอร์ส้มสกอร์ส้มบ้างสกอร์ส้มบ้างเออจ้าจ้า สามดาวล้วน สี่ดาวหนึ่งสามดาวล้วน <laughs> โอ้โหเอ้ยสี่ดาวสอง สี่ดาวสอง ห้าดาวห้าดาวห้าดาว ฟ้าม่วง ถุยสามดาวล้วน มาไหม เฮ้ยโหโอ้โห มาไหมเออมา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  ขาด บัฟแล้วก็ไปบัฟแล้วก็ไปขาดหนึ่งตัว มา กดสี่ถึงห้าดาวลุ้นได้ทุกใบ เพียง แสงสีทองมาเลยสีขี้ ทองที่ไหนขี้ชัดๆเอ้ยเกมเนี้ยสีทองมันเป็นขี้ไหลจูดจูดท้องเสียมาเลย ไหลรัวขนาดนี้มึงท้องเสียแล้วโอ้โหสีทองอลามสีทองอลาม ม่วงทองเอ้ย ม่วงเอ้ยไม่ม่วงเอาสกอร์หมด ต้องใช้เพชรเหรอวะเพชรก็เพชรดิ เพชรก็เพชรดิ เพชรก็เพชรดิ โอ้ยกดจนคีย์บอร์ดจะหักแล้วเพื่อน สี่ดาวมาเยอะนะ ห้าดาวอยู่ไหน สี่ดาวมาเยอะเอออย่างนี้ดิวะ ต้องการอีกตัวหนึ่งต้องการอีกตัวหนึ่งเพื่อน เม็ดเบสซิ่งหมดเหรอวะ นี่คือเม็ดสุดท้ายเหรอ อะไรอะ able to reset อ่าฮะก็คือถ้าไม่มีตัว reset ไม่ได้ ขาดจอกอีกตัวเดียวถูกไหม กด ช่วงนี้ยากจนต้องกดอย่างประหยัด ดูดูทุกครั้งก่อนกด มาไปดีใช้เพชรกด ใช้เพชรกด เอาไปดีมาเร็ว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  come on come on ให้ ไอ ดี พี่ได้เติบโต ไม่มา ไอ ดี พี่ต้องการการเติบโตนะบัตรนาเพียง ไม่ ก็ถือว่ามาเยอะอยู่วันเนี้ย นะเดี๋ยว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 เออเมื่อกี้สามดาวมารัวๆเลยอะไรวะเนี่ย คิ สองใบ สองใบได้การันตีห้าดาวอีกใบหนึ่งด้วย สองใบสองตัวน่ะสองใบสองตัวตรงสองตัวตรงสองตัวตรง ไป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 เฮ้ยมาจริงมาจริง ว้าว เฮ้ย อุ้ยบัฟยังคูลดาวไม่จบมาครับเออเอาดีเอาดีคนเขามาว่ะ ต่อเนื่องปะต่อเนื่องปะ ไปไปตัวสุดท้าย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 ถ้าถ้าถ้า เออ เอาไปดีวะ ใช้เพชรกดนี่คิดดีไหมวะเนี่ย ลืมว่าต้องเอาเพชรไป farm rune <laughs> ว้าว ว้าว สามดาวมาเต็มเลย เอ้ย เอาห้าดาวมา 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 ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้ว มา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 ไม่มา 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 รีบรีบรีบ ห้าดาว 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 ม่วง ไม่มา โอ้ ได้มาอีกสองใบ ได้มาอีกสองใบ ไป โอ้มาดิ ไม่มา บับบับบับหมด บับหมด บับหมด ไป บับเรารีบ บับเรารีบ มา อย่า อย่าให้ฉันต้องง้างสกอร์ห้าดาวมากด นะ อุ๊ย เพชร เพชรมันเหลือน้อย <laughs> เพชรมันเริ่มเหลือน้อยแล้ว มาได้แล้วอีบ้าเอ้ย กูต้องกดห้าดาวเลยไปเลย เอ้ย มาได้แล้ว เออ เอารีได้อีกทีจริงด้วยวะ แต่คงยังไม่รีนะ หมดละ ต้องไป farm rune ให้น้องลิง ไหนดูดิ
Not enough materials.
อ้าว อะไรวะ เดี๋ยวนะ ยี่สิบ อ๋อ ก็สิบสี่แล้วเนาะ น่าจะสิบสี่เหมือนกัน นี่เหลือ สองตัวก็คือนี่หนึ่ง นี่สอง อ๋อ สิบสี่ โอเคแล้ว เอาไว้สิบสี่ผมโอเคแล้ว เดี๋ยวเอาไปเล่นได้ เครก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เนาะ แล้วเดี๋ยวลิงแสงคิแสงคอมโบอะไรยังไง คลิปเสือ พี วี พี RTA ใช้อะไรยังไงบ้าง กิววงกิววอยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันอีกที ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เข้ามาคุยกันในห้อง openchat ถาม stat อะไรก็ได้นะครับ ถ้าตอบได้เดี๋ยวผมตอบเลย ถ้าตอบไม่ได้ผมจะแท็กให้คนอื่นตอบให้ โอเค เอ่อ ตามนี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ